สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อหินรุ่น 3 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อท่านมีเหรียญอยู่ 3 รุ่นนะครับ รุ่น 1 จะเป็นเหรียญเสมา สร้างในงานผูกพัทธสีมาปี 2489 นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่น 2 จะเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ปี 2498 แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น 3 รุ่นสุดท้ายนะครับ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2502 นะครับ เป็นเหรียญรูปแบบครึ่งองค์เหมือนกับเหรียญรุ่น 2 นะครับ แต่จะต่างกันตรงที่การห่มคลุมนะครับ รุ่น 3 จะห่มคลุมเต็มองค์แบบนี้นะครับ ส่วนรุ่น 2 จะเห็นหัวไหล่หลวงพ่อนะครับ เห็นหัวไหล่หลวงพ่อหินนะครับ เป็นต้นแบบคนละอันกับเหรียญรุ่น 2 นะครับ ต้นแบบจะต่างกันนะครับ ช่างแกะได้ค่อนข้างเหมือนนะครับ ถ้าท่านได้เห็นต้นแบบของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมียันแบบเดียวกับรุ่น 2 นะครับ มียันอิสวาสุนะครับ แล้วก็ยันนามะอะอุ แล้วก็นะมหาละลวยนะครับ ด้านล่างเขียนว่าวัดหนองสนมนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวนะครับ แต่จะมีแบบทองแดงไม่ลมดำ ทองแดงลมดำ แล้วก็ทองแดงกระไหลทองแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างค่อนข้างน้อยนะครับ พบเจอน้อยกว่าเหรียญรุ่น 2 นะครับ ความนิยมใกล้เคียงกับเหรียญรุ่น 2 นะครับ เหรียญสวยๆก็ไหลเต็มๆ จะแพงกว่าเหรียญรุ่น 2 ด้วยซ้ำนะครับ รุ่นนี้ เป็นเหรียญที่ยังไม่มีของปลอมเลียนแบบนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญรุ่นนี้วิธีดูนะครับ ผิวด้านหน้าเขาจะไม่ค่อยเรียบนะครับ ผิวตึงเป็นเหรียญปั๊ม แต่ผิวจะเป็นลักษณะเป็นลักษณะเป็นยังไง เป็นผิวแบบไม่เรียบ ซึ่งเป็นที่บล็อกนะครับ คือเป็นบล็อกยุคเก่านะครับ เห็นไหมครับพื้นจะไม่ค่อยเรียบ พื้นจะเป็นลักษณะเป็นกาบๆนะครับ แต่ความคมชัดก็ยังมีนะครับ เห็นเส้นเกศาด้านข้างตรงนี้นะครับ ข้างๆหู ซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ เส้นเกศาจะคมมากเลยนะครับ แววตาหลวงพ่อจะลึกนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ ผิวจะเป็นลักษณะเป็น จะไม่เรียบนะครับ แต่ผิวตึงนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ชายจีวรจะมีเส้นเสี้ยนเต็มเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ผิวจะไม่ค่อยเรียบนะครับ แต่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ผิวตึง ไอ้ที่ไม่เรียบเป็นผดเกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากที่บล็อกนะครับ เหรียญดูไม่ยากนะครับ ส่วนกระแสมีนะครับ กระแสการปั๊ม เหรียญผิวตึงแน่นนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เป็นเหรียญดีน่าใช้อีกรุ่นของหลวงพ่อหินนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับรุ่นนี้ โดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ มีประสบการณ์กันหลายท่านนะครับ ที่มาเคยเล่า ให้ฟังนะครับ โอเคครับ วันนี้เอาเหรียญหลวงพ่อหินรุ่น 3 นะครับ รุ่นสุดท้ายมาให้ชมครับ สวัสดีครับ